คาปิบาร่าไงบ้าพระ
คาปูชิโนเอ็กซ์เพรสโซโนติโน
ไม่ใช่คนละตัวเดี๋ยวอเมริกาโน่นารูโตะอเมริกาโน่นารูโตะ
ทิปป๊อปทิปทิปทิป ท็อปปิท็อปปิท็อปปิ
ไม่ใช่ T ไม่ได้นะ TAOP อ่านว่า
ไทยปิท็อปปิไทยปิท็อปปิ
อ๋อเทปี้ท็อปท็อป
อันนี้คือ แม่ว่าอย่างนี้เขาจะทายถูกเหรอ
นี่ตรงนี้ไง
เฮ้ยวันนี้มีแกบ้านอะไรบ้างวะ
ก็น่าจะมีคณิตนะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยแย่ไปก็มาหา โอ้ตั้งทำบ้าอะไรวะ
เออดิมา
เฮ้ย โอ้ล้อเล่นนะทุกคนเราอ่ะแค่อยากมาชวนเล่นเกม
เราเล่นบ้าง
เกมอะไรวะ
ทั้งเกมอะไร
ก็ไอเกมทายเพื่อนของไอ้ทุงทุงนี่ไง
เธอหมายถึง Italian Brainrot เหรอ
เออนั่นแหละเรียกไม่ถูก
ได้มาเล่นกันอิตาเลียนสมองเน่าซึ่งเราจะแบ่งเป็น2ทีมด้วยกันทีมแรกบัวกับไตตัน และทีมที่2พอตเตอร์กับออสการ์
มีเวลาให้10 วิ
บอมบาดิโอโคโคดิโอ
ทา
ตาเล่น
รา คาปูชิโน่อาซาซิโน
บัลเลริน่าคาปูชิน่า ขอ ติปิตาปาตาปาติปิ
ที่ผิด
พี่ดอก
มันคือชิปปิโชปิโชปิชิปะ
ฮะ ใช่ไหม
อันนี้
แป้งซินี่บานานี่นี่
โอเค
เอ้ย
เบาบอมเบา
เออข้าม
บอมบอดีนี่ลาโลลูดี
ตาลีลาลา
พูดยากอะ
ลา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 
ทุ่ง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 ซาฮูระ
เอาไปก้าวทุ่ง
ทุ่ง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 ซาฮูระ
นับยังเริ่ม
ทุ่ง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 ซาเอ้ย ทุ่ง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 ซาฮูระ
ลีลีลีลาลีลา
คาปิบาร่าไงบ้าพระ
เดี๋ยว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 โบบิดิโอ โบมาริโต
กาเบริโต
เอ้ยเดี๋ยว
ถูกแล้ว
โบมาริโต
บันดิโตบอมบาริโตบันดิโต
ถูกปรึ๊บปรึ๊บปะตาปิม เฮ้ย เป็ด
บอมบาดิลิกูซินี
เอ้ย
ใช่ไหม
อีกครั้งหนึ่ง
บอม
บอมบาดีนี่กุซินี
ผิด มันชื่อบอมบอมนี่นี่กูซีนี่
โอ้โห
ไม่เคยรู้มาก่อนเลยอ่ะ
ผิดเริ่ม
ซูมซูม
ลาวิกา
ซูมอันล่าง
ผิด
เข้ามา
ลาวิกาซาโตรินีนาอุ้ยดูดิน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 มาดูดิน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 
เอ้ย
เอาใหม่พูดหน่อย
โอ้ดิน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 มาดูดิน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 
เออเยี่ยม เฮ้ย
จีราฟิตี้ลาฟิตี้บอสเมลินี
เดี๋ยวนะขอเท ได้ไงอ่ะ
ทุ่งทุ่ง
ทุกทุก บึนบึน
ทุบทุบทุบเต้าหู้ ใช่ไหม ทุบทุบเต้าหู้เนี่ย
มันคือ
สบาย
สบาย
ผิด
ก็ไม่ต้องสบาย
ผิดอีกอันหนึ่ง
บอมบาดิโลก็คือดีเลย
อย่าบอมบาริโลบอมบาริโลอันนี้ไง
เฮ้ย
ตาราเร่ไม่ใช่
เฮ้ย ได้จริงเปล่าได้จริงเปล่า
ถูกไหมถูกไหมถูกไหม
ไม่เธอพูดได้จริงเปล่า
ได้แหละได้ตัวเดียว
โอเคโอเคพูดอะไรอีกก็ได้ทาราเลโลทาราลา
อะไรวะอะไรวะ นินจา
ไม่ใช่ คาปูชิโนเอ็กซ์เพรสโซโนติโน
ไม่ใช่คนละตัวเดี๋ยว
ไม่แต่อะไรสักอย่างที่เป็นแบบเอ็กซ์เพรสโซเนี่ย
ไม่ใช่
กาแฟ
อเมริกาโน่ไม่ใส่น้ำตาล
ไม่ใช่อ๋อนี่ อเมริกาโนเอ็กซ์เพรสซิโน
ไม่ใช่ฮะ
อะไรแล้ววะ
อีกนี่จะเป็นคาถาของแฮร์รี่พอตเตอร์แล้ว
อเมริกาโนเอ็กซ์เพรสโซโต
อเมริกาโน่นารูโตะอเมริกาโน่นารูโตะ ไม่ใช่ฮะ
อะไรวะ ไม่แต่มันเป็นเอ็กซ์เพรสโซ่พี่จำได้เนี่ย
จริงเหรอ
เออ
คาปูชิโน่เอสซาซิโน
อเมริกาโน่ น้ำตาลไม่ละลายนะจ๊ะ
บเลติ
บาเลนี่บาเลกรี
ไม่ใช่
บาเลวะ บาเลนี่
ไม่ใช่ เดี๋ยวพูดเองพูดเองบัลเลติน่าคาปูชิน่า
พูดไหมบัลเลริอะไร
บาเรริน่า คาปูชิน่า ทุ่งทุ่งตัว
ไม่ใช่
ชิปแปนซีชิปแปนซีบานานี่นี่
ชิมแปนซีนี่
บานานี่นี่ เรื่องเพิ่มฟ้าไหลไฟฟ้า
มองไม่เห็นมองไม่ทัน
อ๋อทิปท็อปท็อป
ทิปบอลต๊บต๊บติ๊บติ๊บ
อะไรนะ
ทิปบอลต๊บติ๊บติ๊บติ๊บ
เอ๊ะ
ท็อปปิ๊บท็อปปิ๊บท็อปปิ๊บ
ทีไม่ได้นะ TAOP อ่ะ
ไทยปิ๊บท็อปปิ๊บไทยปิ๊บท็อป
อ๋อเทพีท็อปท็อปพี่ทิป
ท็อปปิ๊บท็อปท็อปติ๊บ
ท็อปเทพีพี่จะเป็นผ้า เทพีท็อป
ผิดกล้าผิดเขียน
อะไรวะมันคือ ตัวอะไรวะ
ตัวนั่นแหละ
ช่วยช่วย
บลลีโลเล
บุรีร้อน
บูเลโลลีโลลีโล
ผิด
บูเอลอนตุตุตุ
บอมดิโตบอดิโต
ถูกอันนี้ถูก
ง่ายง่าย
ทุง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 ซาฮูล่ะ ลาเลลี่ลาลาเล
ไม่ใช่ ลิลิลี่ลาลีลา
ใช่เหรอลิลิลี่เหรอ
ใช่
เฮ้ยมัน
อ๋อไอ้บอมบาริโลบูซินีบอมบาริโลบูซินี
ใช่ใช่ ใช่ เรื่องเรื่องปาตาเพียน เรื่องปาตาเพียน
ถูกนะ
เรื่องปาตาเพียน
ปัทพินนะ
ไม่ใช่ปาตาเพียนไม่ใช่ปาตาเพียน
ปาตาเพียน
ปาตา
ถูกแล้วเรื่องปาตาเพียน
เออ
นี่อย่างนั้นเราบอกเรื่องปาตาเพียนผิดเลยอ่ะ โอ้
มึงเห็นข้างหลังเค้กมึงอ๋อแล้ว
เล่นเกมเราบอกสิวอะแล้วมันเห็นอ่ะ
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว UFO โคโคดีซาเทนสกาเพียน
โอเคผิด
เอายังไม่ตอบเลย โคโค่เมลอนเต็ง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 
ผิด
เฮ้ยยังไม่ตอบ
ซ้อมเหรอ
ตอบตอบตอบ
ซ้อมไม่ซ้อมมันก็ไม่รู้อ่ะนี่ยากอ่ะ
เฮ้ยยีราฟภาษาอังกฤษแปลว่า
จีราฟนิโตเมลอนนิโต
ผิด
มีตะถูกยีนะโอ้โหโคตรเลือดอ่ะ
คล้ายเคียงง่าย อันนี้
ง่ายนะติ้งตุ้งติ้งจิมจีจีจิมจิมจิมออเรนจ์
ผิด
รอบนี้จะเป็นรอบทำท่าและถ่ายท่าให้ถูกต้อง
มันกินคนไหม ตาเล่นตาละ
ถูกถูก
ไม่เยอะคนเดียว ชิมแปนซินี่บานาดินี คาปูชิโนอาซาซิโน มันเหมือนเดิมเหรอ มันตีคนด้วย ใช่ปะทุ่ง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 สาวเหรอ อ๋อบัลเลริน่าคาปูชิน่า ป่าพ่อใหญ่ ที่ปิดท็อปป่าท็อปปฏิปี
อันนี้ผิดแล้วผิดเลยไม่ผิดแล้ว
จะถูกคือ
เฮ้ยมันต้องพูดให้ถูก
ทิปปิโทปีทิปปิโทปีโทปาทิปา
โอ้โหภาษาอะไรวะ ตัวอะไรนี่
แปรง แปรงแปรง
ช้าง ร้อนอ๋อ ลีลีลีลาลีลา
ถูก
ผิด
กี่คำได้ทั้งหมด
เท้า
เท้าอะไรเท้า
พินอคกิโอต่อไปนี้
มีเท้า เท้าใหญ่ เป็นป่าต้นไม้ ชื่ออะไรวะบลือปือปาตะปีม กลมๆไหม โอ้ หันใช่ไหม ตัดดัดโดนโดนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวกลมๆมีหงอกเป็นสีเขียว โอ้ดินดินดินโดนบาดินดินดินโดน
ผิดไหมอ่ะ
โอ้ดินดินดินโดน
ผิด
อ๋อบอมบาริโลคาคูดิโล ทุ่ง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 จะพูด
ไหนกับก้าวไหม
ทุ่ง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 ซาบูร อ๋อซามูไร ตัวอะไรวะชื่ออะไรวะเดี๋ยวนะอ๋อคาปูชิโนอาซาซิโน
แปรน
ลาลิลีเอ้ยลิลิลีลาลิลา
ไม่ใส่ผัก
ฮาลาเลโลฮาลาลา ชิมแปนซินี่บานีนี่ เรียกชื่อไม่ค่อยถูกเลยตอนนี้ บัลเลติน่า คาปูชิน่า บัลเลริน่า คาปูชิน่า
โอ้
ปลาที่มันท้องเหรอ ปลาที่มันท้องล่ะโอ๊ย ชื่อมันยาวอ่ะเดี๋ยวนะทริปปี้โทปี้โทป้าทริปปี้โทปี้ โทป้าทริปป้าเหรอ
ถูก
จริงเหรอ
เฮ้ย ทำได้ไง
เฮ้ย อะไรอ่ะ หน้าเหรอ ใส่หน้ากากตัวใหญ่ตัวใหญ่ ใส่หน้ากากตัวใหญ่ ตัวใหญ่แก้วใหญ่แก้วใหญ่ หน้าใหญ่หน้าใหญ่หัวใหญ่หัวใหญ่โอเค หัวใหญ่จมูกยาวอ๋อ แล้วก็ตีนใหญ่ด้วยบรึมบรึมบระบิปะ บินได้ เล่เป็ดบอมบินี่ กูซินี่
ผิดบอมบอมนี่บอมบอมบอมบินี่กูซินี่
โอ้
นิดเดียวนิดเดียว
สุดท้ายจะเป็นการวาดรูปและให้เพื่อนทายให้ถูกต้อง
หัน
เร็วว่ะ โอ้ย คาปูชิโน่อาซาซิโน
เออ
ตาลาเลโลตาลาลา
ดูว่าไวอยู่
ทุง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 สาหัว จมูกยาวลิลิลิไลล่ะ
ถูกต้อง
กล้วย สี่เหลี่ยม อันนี้กล้วยแน่นอน
เฮ้ยบอกเร็วๆอย่าลีลา
ชิมแปนซินี่ บานานี่นี่ บัลเลริน่าคาปูชิน่า
หนึ่งหมดเวลา
นี่ไง
ปลาที่มันท้องปะ ใช่เหรอปลาอะไรนี่
ไม่ใช่
ทริปปี้ทริปปี้โทป้าทริปปี้โทปะทริปปี้โทปะทริปปี้โทปี้ โอ้ยเล่นครั้งแรกไม่ถูกได้ไงวะ
ชิปปี้ชิปปี้ชาป้าชาป้าโรตีโร
เออ
หมดเวลา
นี่ไง
จระเข้บอมบาดิโล โคโคดิโล อันนี้คือ
อันนี้แหละจำชื่อไม่ได้เพราะว่าเรียกผิดอยู่หลายที
อันนี้คือ
Express No ไม่ใช่ไม่ใช่ no ไม่ no คือพูดใหม่ คาปูชิโน่เอ็กซาซิโน่ถูก
เฮ้ยถูกเหรอ
Assassino คาปูชิโน่ assassino
อ๋อแต่หัวใหญ่แสดงว่านักบัลเล่ต์แล้วก็ใส่กระโปรง
กระโปรงให้เองว่า
บัลเลริน่า คาปูชิน่า
ถูกต้อง
ชิมแปนซีนี่บานานีนี่
ถูก
แม่ก็อย่างนี้เขาจะทายถูกเหรอ
นี่ตรงนี้ไง ถือ
อันนี้คือไม้กระบอง อ๋อ เอองั้นก็ทุ่ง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 สมบูรณ์
ถูกต้อง
ไม้กระบอก
มันแตกต่างกันตรงไหน
และทีมที่ชนะ ได้แก่ ทีม ออสการ์พอตเตอร์
ทุ่งทุ่งทุ่ง
ใคร